ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันเลยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับบังเสือเช่นเคยนะครับทุกคน ก็ วันนี้ก็ไม่ได้มาทำอะไรมากมายนะครับทุกคนวันนี้ก็จะมา รีวิวอ่า ไฟวงแหวนนะครับทุกคนแล้วก็ขาตั้งมันนะเออก็ที่พี่สั่งมานะทุกคนก็คือที่พี่สั่งมาเนี่ยก็จะมีสองอย่างนะครับทุกคนถ้าแบบเออถ้าแบบไฟวงแหวนกับขาตั้งกล้องอะไรเงี้ยแบบ ถ้าแบบมันสั่งมาเป็นชุดเดียวกันนะครับทุกคน ราคาก็จะอยู่ประมาณสี่ร้อยกว่าบาทเลยนะครับทุกคนแต่พี่สั่งแยกมานะครับ สั่งแยกมาก็ตกอยู่ประมาณ สองร้อยกว่าบาทนะครับทุกคนเออ มันถูกไง ใช่ ก่อนที่มันจะมาแบบรีวิวนะครับทุกคนกดไลค์กดแชร์ก่อนเดกด subscribe ให้ด้วย ไปดูกัน ของอย่างแรกนะครับทุกคนก็จะเป็นไฟวงแหวนนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นไฟวงแหวนที่สั่งมานะครับนี่ก็จะตกอยู่ประมาณร้อย ร้อยสามสิบบาทนะครับทุกคนเนี่ยตกอยู่ประมาณร้อยสามสิบบาท ประมาณร้อยสามสิบเก้านะครับทุกคนนี่แหละครับ แล้วเขาก็จะให้แบบก็จะมีสายนี้มาแล้วก็จะมีที่ติดอ่า ติดโทรศัพท์นะครับทุกคนมันจะอยู่มันจะอยู่ตรงนี้ครับนี่ เนี่ย แต่ไม่ได้เอามาด้วยนะครับนู่นวางไว้นู่นแหละไม่ต้องมาหรอกนะครับทุกคน อันนี้หนึ่งอย่างนะครับนี่ครับมันก็จะมีปุ่มเปิดปิดไฟอย่างนี้นะครับ แต่เขาจะไม่ให้หัวนี้มานะครับทุกคนเนี่ยเขาจะให้เป็นแบบนี้มา เป็น ยู เอส บี นะครับแล้วเราก็ หาหัวแบบ ที่เสียบโทรศัพท์อ่ะเออ นั่นแหละแล้วก็ไปเสียบนะครับทุกคนต่อไปนะครับ ต่อไปเลยก็ ขามันนะครับทุกคนนี่ ขาตั้งมันนะครับ ก็ขาตั้งอะไรขาตั้งแบบไฟวงแหวนนะครับทุกคนอันนี้ที่พี่สั่งมานะครับอันนี้ รวมค่าส่งอะไรเรียบร้อยนะครับร้อยเจ็ดบาทครับทุกคนแล้วแบบ เหล็กแข็งแรงด้วยนะครับเนี่ย ร้อยเจ็ดบาทครับทุกคนเนี่ยผมสั่งมาร้อยเจ็ดบาท ก็ไฟอีกร้อยสามสิบก็ตกอยู่ประมาณ สองร้อยกว่าบาทนะครับทุกคนถ้าสมมติสั่งแบบยกชุดมาเลยประมาณสี่ร้อยกว่าบาทครับอืมผมฉลาดไง ถูก ครับขามันก็จะแบบ เดี๋ยวผมจะยืดให้ดูเอ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวผมจะยืดให้ดูนะครับทุกคนแต่ว่าเปิดไฟให้ดูก่อนนี่นะครับแล้วก็เอา ยู เอส บี นี่นะครับทุกคนเสียบปลั๊กเลย นี่ครับเสียบเสร็จปุ๊บก็ให้เราไปเสียบปลั๊กครับ ต้ม นี่ครับเสียบเสร็จเสียบเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับเห็นมันจะมีไฟตัวนี้ขึ้นมาให้เรากดเปิดก่อนนะครับทุกคน โอเค กดเปิดครับแล้วก็จะมีที่เปลี่ยนไฟนะครับไฟสีขาว ก็จะสีนวลลงมาหน่อยแล้วก็เป็นอีกก็จะเป็นสีส้มนะครับทุกคน แล้วก็จะมีตัวแบบ ลดลงลดลงแล้วก็แบบมีบวกกับลบนะครับทุกคน เฟี้ยว เดี๋ยวปิดไว้ก่อนแสบตาเดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูอีกรอบนะครับ เดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูอีกรอบนึงนะครับ ปิดไว้ก่อนแสบตา ถอดปลั๊กด้วยต่อไปนะครับทุกคน ต่อไปก็เดี๋ยว เดี๋ยวแบบเดี๋ยวกางขานี้ออกให้ดูนะครับนี่ครับก็จะหมุนตรงนี้นะครับทุกคนเนี่ยหมุนออกก่อน หมุนออกนะไม่ใช่หมุนเข้านะแน่นปลั๊ก นะครับทุกคน หมุนออกนะครับแล้วก็กางออกนะครับทุกคนโอเค นี่ครับ แล้วกางออก กางออกแล้วก็หมุนที่เดิมครับหมุนให้แน่นนะครับทุกคนกางออกแล้วหมุนให้แน่นนะเออโอเคเยี่ยม ความความสูงเขาก็จะให้มาประมาณสองเมตรนะครับทุกคนความสูงเขาจะให้มาสองเมตรนี่ก็จะมีที่ปรับอยู่สองอันตรงนี้ แต่ที่ผมใช้ก็คือจะเป็นปรับอันที่สองนะครับแล้วก็คลายออก คลายออกแล้วก็ยืดออกมาอีก ยืดให้มันพอดีนะครับทุกคน โอเคไหม ยืดให้มันพอดีนะครับ นี่ครับถ้าได้พอดีเราแล้วก็แบบ ให้มันแน่นนะ โอเคนะครับยืดอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่จะเอามาติดตรงนี้นะครับเดี๋ยวไปปิดม่านก่อนนะครับทุกคนโอเคนะครับตอนนี้ปิดม่านเป็นที่เรียบร้อยม่านม่านไม่ใช่ม่าน นี่แล้วตรงนี้ก็จะเป็น เป็นตัวอะไรไม่รู้อะที่มันเป็นกลมๆแต่มันขยับอันนี้ได้อะแล้วก็ให้เราไอ้ตัวเนี้ย ไปหมุนใส่กับบนนี้นะครับทุกคนโอเค ยุ่งยากเนาะ เนี่ย พอหมุนแล้วสายมันก็พันกันยุ่งยากเนาะ ก็ต้องเอาสายออกอีกอะมันพันกัน เนี่ยครับทุกคน ถ้าสูงเกินไปก็แบบปรับลงได้นะครับถ้าสูงเกินไปก็แบบปรับลงหน่อย โอเคครับ เดี๋ยวพี่ก็จะเสียบปลั๊กแล้วก็จะไปตั้งข้างหน้าให้ดูนะครับทุกคนโอเคนะครับทุกคนตอนนี้พี่ก็ได้เสียบปลั๊กแล้วก็ตั้งไว้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็จะมาเปิดไฟกันดูนะครับขั้นแรกกดเปิดกันเลยครับ โอ้โหไฟอะไรเนี่ย เราเปลี่ยนเป็นไฟสีขาวครับทุกคน เฟี้ยวอ่ะโคตรเฟี้ยวอ่ะเราเปลี่ยนไปปึ๊บ ปึ๊บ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 พังครับ โอเคไฟสีขาวแล้วกัน ก็มีเพียงเท่านี้นะครับทุกคน ก็คลิปไม่ค่อยได้ลงแหละเออประมาณเนี้ย คลิปก็ไม่ค่อยได้ลง จะไม่เป็นโรคอะไรโอเคครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ ไปละ